สวัสดีครับ พบกับผมภัทรโชคอีกเช่นเคยนะครับทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับผมเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมเจ้าตัว l a r XLS นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Ford เรานะครับตัวนี้เป็น Open Cab ยกสูงนะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับแรงม้าสูงสุดของเขาอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับคันนี้เป็นสีดำนะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกคันนะครับที่ผมภูมิใจมากๆนะครับในการรังสรรค์รถสวยๆออกมาให้กับลูกค้าเมื่อลูกค้าเห็นแล้วมีความ ยิ้มชอบใจมีความสุขกับการแต่งรถของผมผมประทับใจมากๆและเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้แต่งอะไรหล่อๆเข้าไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มเข้ามาเลยครับเดินเข้ามา เริ่มจากในส่วนของด้านบนฝากระโปรงกันก่อนเลยนะครับด้านบนฝากระโปรงนะครับคันนี้มีการใส่สกู๊ปทรงฟิตเข้าไปนะครับเป็นสีดำด้านตัดสี ดำเงานะครับ แล้วก็โลโก้นะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นโลโก้ม้าสีแดงนะครับทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นดูหนาดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับในส่วนของ ด้านหน้านะครับคันนี้ได้แปลงหน้าเป็น Raptor ทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าคิ้วล้อกระจังหน้านะครับตัวนี้ใส่เซตของ Raptor เข้าไปทั้งคันนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้แต่งออกมาดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับในตัวของกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ สีดำด้านแล้วก็ในตัวของ กันชนหน้าก็เป็นสีดำด้านอีกเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ match เข้ามาแล้วทำให้รถดูสง่าดูหล่อดูดุดันมากๆนะครับตัวนี้ ในส่วนของ ชายกระจังหน้าด้านบนนะครับเรายังมีการติดตั้งไฟหรี่สีเหลืองเข้าไปให้ลูกค้าอีก3ดวงด้วยกันนะครับตัวนี้แล้วก็ ไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นั่นเองนะครับให้แสงสว่างเป็นสีขาวส่องได้ไกลชัดเจนขณะขับขี่ในยามค่ำคืนนะครับมาพร้อมกับไฟหรี่แบบ LED นะครับเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปให้ด้วยนะครับไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้จากโรงงานเลยนะครับแต่ว่าเรามีการแปลงเข้ามาใส่ในตัวของกระจังหน้าและก็กันชนหน้า Raptor นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรหล่อๆกันบ้างอ่ะตามผมมานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมในส่วนของด้านข้างนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับลูกค้า request มาเลยว่าชอบแม็กลายนี้นะครับตัวนี้เป็นแม็ก ขอบ 18 นะครับ เป็นแม็กที่แบบว่าออกมาแบบสไตล์แบบดูนุ่มๆ แต่ดูดุดันแล้วก็แฝงด้วยความโหดทะมัดทะแมงนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 18 สีดำเงานะครับ ตัดขอบเล่นด้วยสีม่วงทำให้รถดูโดดเด่นและก็ดูสวยมากๆนะครับ มาพร้อมกับยางซูเมกนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นยางซูเมก All Terrain นะครับ AT ซึ่งเป็นยางดอกใหญ่พอสมควรนะครับ เหมาะสำหรับการตะกุยเหมาะกับสายออฟโรดนั่นเองนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าล้อ 18 นิ้วคันนี้นะครับ แต่งออกมาได้หล่อมากๆนะครับผม แล้วก็รับกับคิ้วล้อของแรปชุดแต่ง Raptor นะครับ เป็นไซส์ใหญ่สีดำด้านนะครับทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับกระจกมองข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้นะครับ แล้วก็ กันสาดฟิล์มติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับคันนี้ และที่เป็น signature ที่เราเห็นอยู่ด้านข้างนะครับคันนี้ มีการติดตั้งสติกเกอร์นะครับเป็นรูปม้าที่กำลังวิ่งทะยานนะครับ มันบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าเจ้าของรถเนี่ยมีความมุมานะมุ่งมั่นนะครับ ที่จะกระโดดก้าวทะยานเข้าไปข้างหน้านะครับ นี่แหละที่เขาบอกว่า Ford Ranger มันแกร่งแกร่งเหมือนม้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของชายบันได ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ จากโรงงานนะครับ ผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่า แต่งออกมาได้หล่อแล้วก็โหดแล้วก็ดุพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้มีการติดตั้ง เข้าไปนะครับ ผม matching เข้าไปกับตัว roll bar เหล็กนะครับของ GT Outlander นะครับ ตัวนี้ทำให้ รถเนี่ยมันดูแข็งแกร่งแล้วดูดุบึกบึนดูดุดันนะครับ สติกเกอร์รอบคันเป็นสีเทานะครับ ตัดกับตัวรถสีดำมันทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมล้อหลังนะครับก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับทำให้รถเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ในส่วนของชายบันไดด้านข้างนะครับ ก็มีมาให้นะครับในรุ่นนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ว่าหล่อขนาดไหน ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เราจะเห็นเลยว่า ตัวนี้นะครับ ฝาท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นฝาท้ายสีดำนะครับ แต่เราเพิ่มมิติของตัวรถเข้าไปด้วยการใส่ ครอบฝาท้ายเข้าไปนะครับ เป็นการเว้าโลโก้ตรงคำว่า Ford นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ฟอนต์ตัวอักษรเป็นสีแดงตัดดำนะครับทำให้รถนี่ดูโดดเด่นมากๆนะครับ แล้วก็มีการใส่อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ เป็นสีแดงเข้าไปทำให้รถนี่ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่ทั้งสองข้างนะครับ ผมแล้วก็มีการใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปให้นะครับ แล้วก็หล่อมากๆนะครับ กับกันชนเหล็กตัวนี้นะครับ กันชนเหล็กเข้ารูปนะครับ ผม ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กทรงออฟโรดนะครับของ Delta นะครับ 4x4 ใส่เป็นกันชนเหล็กแข็งๆเข้าไปบวกกับห่วงลากจูงเป็นสีแดงนะครับทำให้รถเนี่ยดูสวยดูเด่นดูสง่ามากๆนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่หล่อมากๆอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับยังมีกล้องส่องถอยมาให้ด้วยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าขณะ เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ลูกค้าก็จะมองเห็นภาพท้ายรถนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยถอยจอดได้อย่างมั่นใจนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันนะครับ ตามผมมาแล้วไปดูกันว่าด้านในมีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับ เข้ามาเลยครับ นี่เราดูด้านในกันเลยนะครับ เราดูนะครับเจ้าตัว XLS ด้านในเนี่ยวัสดุที่ใช้นะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พักแขนก็จะเป็นแบบ soft touch นะครับผม ตัวปรับกระจกก็จะเป็นปรับแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ระบบล็อกประตูปลดล็อกประตูนะครับ แล้วในส่วนของ กุญแจนะครับ ตัวนี้กุญแจจะเป็นแบบกุญแจไขสตาร์ทนะครับ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้นั่นเองนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ก็เป็นขนาด 8 นิ้วนะครับ พวงมาลัยตัวนี้นะครับในรุ่นนี้พวงมาลัยเนี่ยจะเป็น Uniten นะครับแล้วก็มาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชัน media ที่พวงมาลัยมีมาให้นะครับพวงมาลัยสามารถปรับระดับสูงต่ำขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็หน้าจอ Sync 4A นะครับหรือจอกลางนะครับก็จะเป็นแบบดิจิตอลเช่นกันนะครับเป็นแบบ touch screen นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆ และคันนี้นะครับมีการติดตั้งเบาะหนังเข้าไปนะครับลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีแดงนะครับตัดดำนะครับทำให้รถนี่ดูโดดเด่นดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับผมต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับตัวนี้แคปก็สามารถเปิดได้นะครับสะดวกสบายเลยนะครับสามารถเปิดง่ายเป็นตู้กับข้าวนะครับขึ้นลงได้สะดวกสบายห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับสำหรับ Open Cab คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถอีกรุ่นที่น่าใช้มากๆและก็เป็นรถอีกคันนะครับที่แต่งออกมาแล้วสวย มากๆ เช่นกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถยนต์สวยๆแบบนี้ไว้ใช้นะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับผมยินดีนะครับให้บริการกับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าลูกค้า อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับส่วนไหนนะครับหรืออยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับการใช้เงินออกรถ การผ่อนนะครับว่าทำยังไงหรือเงื่อนไขการทำไฟแนนซ์นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะครับและก็ย้ำเลยนะครับว่าเรามีรถพร้อมส่งมอบลูกค้าทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในส่วนไหนของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไรสามารถจองออนไลน์กับเราได้นะครับง่ายดายนิดเดียวนะครับเพียงลูกค้าโอนเงินจองเข้าบริษัทโดยตรงนะครับแล้วก็เราจะทำการ ส่งเรื่องให้กับไฟแนนซ์ไปทำเอกสาร ไฟแนนซ์ให้กับลูกค้าถึงบ้านนะครับลูกค้าไม่ต้องมาที่โชว์รูมของเราเลยนะครับในกรณีที่วันรับรถนะครับลูกค้าไม่สะดวกมาที่โชว์รูมของเราเรามีบริการจัดส่งรถยนต์ให้กับลูกค้าถึงบ้านทุกจังหวัดเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับซื้อรถออนไลน์เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับลูกค้านะครับที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมนะครับเดี๋ยวผมดูแลลูกค้าเองครับสำหรับวันนี้ต้องฝากลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมภัทรโชคนะครับได้ทำคลิปรถยนต์ฟอร์ดสวยๆจากทางช่องฟอร์ดภัทรโชคให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปรถยนต์สวยๆจากทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเรามาดูกันว่าคลิปหน้าผมภัทรโชคจะนำคลิปรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนมาให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ